โอเคครับผมค่ะสวัสดีเมื่อทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม The Legend WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ทางตัวเกมนะได้ปล่อยเซต skin ออกมาใหม่นะใน patch หกจุดศูนย์ เป็นเซต skin แรกนะครับผมก็ skin เนี่ยมีความสวยงามอลังการมากๆนะแต่ว่าเป็นระบบกาชาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ตั้งใจว่าจะมาสุ่มนะครับเป็นหนูทดลองยาให้เพื่อนๆนะคือตอนเนี้ย ที่ตั้งใจมาทำคอนเทนต์เนี่ยเพราะว่ามีเป้าหมายอยู่ก็คือผมมี skin ที่อยากได้ครับผมนั่นก็คือตัวของทารอนนะครับก็เดี๋ยวไปดูตัวของ skin ทารอนกันก่อนนะเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับผม skin ของทารอนนะสวยมากนะครับผม นี่เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากครับอือหือ และนี่ก็คือ skin ที่ผมจะมาล่าในวันนี้นะครับผมตัวของทารอนนะ โอกาสนะครับผมมาดูโอกาสการ drop กันก่อนนะสำหรับเซต skin นี้นะครับผมโอกาสการรับรางวัลนี้ครับผมก็จะมีอยู่ที่ skin ทารอนนะโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมแล้วก็ตัวของเซตนะครับผม ศูนย์จุดห้า นะแล้วก็จะมีตัวของคาริสตานะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะตัวของดรมอนโด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวของทีโมอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมี โอกาสการ drop พวกนี้นะครับผมเป็นเหรียญที่เอาไว้ใช้แลกนะครับผมพวกแชมเปี้ยนพวกท่าวาผ้ากรอบอะไรพวกนี้นะครับผมก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมออกห้าอันนะ ศูนย์จุดห้า ครับผมออกแปดนะแล้วก็ ศูนย์จุดห้า อันออกสิบนะครับผมโอกาสอัตราการ drop เท่ากันนะแต่ว่ามันจะมีการันตีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาดู นะครับผมอัตราการแลกของนะครับผมนี่ตัวของทารอนจะใช้อยู่ที่หกสิบหกแต้มนะครับผมแล้วก็ตัวอื่นๆอ่ะก็จะใช้อยู่ที่ห้าสิบนะแล้วก็จะมีตัวของเซตที่ใช้นะหกสิบหกเท่ากันนะเป็น skin ระดับเม็ดส้มนะครับผมเท่าที่คำนวณดูเนี่ยหกสิบหกแต้มน่าจะสุ่มประมาณสิบสี่ครั้งนะครับผมแต่ว่าเราจะมาดูกันว่าวันไอ อีเวนต์เนี้ยมันเกลือไหมนะคือความหมายของคำว่าเกลือก็คือถ้าเกิดผมสุ่มไปแล้วอ่ะอย่างต่ำอ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย W ดับเบิลยู ซี อ่ะ W Y Y คอ อ่ะเท่ากับว่าแล้วผมไม่ได้ skin เลยเท่ากับว่าเกลือนะที่ต้องไปแลกในร้านค้าเองแต่สมมุติถ้าเกิดผมสุ่มเนี่ย สุ่มไปทั้งหมด อ่าสิบสี่ครั้งนะครับผมแล้วได้ skin มาหนึ่ง skin เนี่ยอันนี้อาจจะคุ้มแล้วก็ถ้าเกิดได้ตัวของคาริต้าจะยิ่งคุ้มยิ่งกว่านะสำหรับผม เพราะว่า skin เซตเนี้ยผมต้องการแค่ตัวของทารอนกับคาริสตาสมมติถ้าเกิดสุ่มแล้วได้ตัวของตัวใดตัวหนึ่งไปแล้วครบ หนึ่งพัน ดับเบิลยู ซี อ่ะผมก็จะไม่สุ่มต่อนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกันก่อนเลยนะอันแรกๆครับแบบซับซ้อนครับสักห้าครั้งแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะซื้อเหรียญก่อน ซื้อไปประมาณสี่เหรียญตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งเหรียญนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะทำการเปิดนะครับผมห้าครั้งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะได้เลยหรือไม่นะ มาหนึ่งสองสาม อือหือเค็มๆไปครับผมมาถึงก็ได้มายี่สิบห้าแต้มนะ โอเค เดี๋ยวผมซื้ออีก สักห้าครั้งนะครับผม มาเราสุ่มเลยครับหนึ่งสองสามลุยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไป โอ้โหได้กลิ่นความเค็มนะครับผม ได้กลิ่นความเค็มครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซื้ออีก สี่อันละกันนะครับผมก็จะไม่ให้มันเกินงบประมาณนี้เนาะ ไปหนึ่งสองสามกดหนึ่งครั้งนะจะกดทีละหนึ่งครั้งแล้วนะครับผม โอเค ได้มาอีกห้านะ อ่ะกดไปอีกครับ ได้มาอีกห้าครับผมรู้สึกว่าผมจะเกลือนะ มา โอ้โหอันสุดท้ายครับ อือหือเน็ตหมุนกันเลยทีเดียวเชียว ครั้งสุดท้ายแล้วเพื่อนๆครั้งสุดท้ายแล้วถ้าเกิดผมเปิดไม่ได้เนี่ย เท่ากับว่าผมเกลือจัดๆเลยนะ มา ตื่นเต้นครับรู้สึกว่าไม่ว่าเว้นไหนก็เกลือนะคือ จี เอ็ม ก็ทำร้ายผมเกินบางทีอ่ะอ่ะไปเลยไปเลยลุย เกลือเกินครับพี่น้องโคตรเกลือเลย โอ้ยตายตายแล้วตาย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 แบบนี้ อ่าผม จบที่ หนึ่งพันสี่ร้อยนะครับผมไหวคอนะแต่ว่ามันได้แต้มอันนี้สุ่มมาอีกหนึ่งนะครับผมอีกห้าอันโอเค งั้นเท่ากับว่าผมจะ เปิด ได้อีกห้าครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้แต้มฟรีห้าครั้งเนี่ยมันจะทำให้ผมได้อะไรมาบ้างหรือเปล่านะ โอเคขอให้ได้เถอะมาหนึ่งสองสาม เอ้าไม่ได้เหรอ เอาแล้วมันคืออะไรไอ้ห้าอันเนี้ย อ๋อไอ้แต้มแรกอันนี้ what the fuck โอเคแต่ว่าตอนนี้ผมมีหกสิบหกแต้มครับแต่ว่า กิเลสมันครอบงำว่ะเพื่อนๆผมว่าผมต้องได้ใช้ว่ะ มา อีกสัก อีกสักสี่แล้วกันอะถ้าถ้าพลาดก็คือไม่เอาแล้วครับผม มา ก็นี่คือผมเกลือจัดๆเลยนะอันนี้คือมาแบบว่าเสียไปรวมๆก็คือ สองพัน ไวคอแล้วนะครับผมยังไม่ได้อะไรกับเขาเลยนะเนี่ยครับได้แต่แต้มเนี่ยผมโอ้โหไม่มี skin ออกมาเลยฮะ โอ้โหของแท้ครับของแท้ เนี่ยโอ้ไม่มีเลยเพื่อนๆ โอ้โหอะไรมันจะเกลือปานนั้นนะฮะ โอเคพอดีกว่านะเดี๋ยวมันจะบานปลายนะครับผมก็เราได้ตัวของ skin ทารอนแน่ๆครับ ก็เดี๋ยวแลกเลยแล้วกันนะไป แลกมาแล้วครับสำหรับ skin ทารอนนะ อือหือ โอเคได้มาหนึ่ง skin ครับและทีนี้ก็ เฮ้ยยี่สิบเก้าแลกท่าวิ่งได้ดูท่าวิ่งสิ เฮ้ยท่าวิ่งสวยนะเพื่อนๆ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ท่าโพสนะกรอบนี่ได้เปล่า กรอบนี่ไซส์สิบแปด สิบแปด เอากรอบแล้วกันครับ โอเคแล้วก็ยังมีอีก สิบเอ็ดแต้มครับขาดแค่หนึ่ง What the fuck ผมขาดแค่หนึ่งว่ะเพื่อนๆ เอ่อ ผมขาดแค่หนึ่งผมจะได้ท่านี้ โอเคไม่เป็นไรครับแค่ร้อยไวคอนะซื้อไป โอเค เกลือจัดๆไม่ได้อะไรกับเขาเลยฮะ เดี๋ยวผมแลกท่าโพสสักอันหนึ่งฮะ เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวดูท่าโพสอันอื่นกันมันมีท่าโพสกี่อันนะตัวของทารอน โอเคไม่มีครับผมไปใช้ไปเลยฮะ โอเคครับผมอีเวนต์นี้นะผมเสียไปทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย ไวคอนะได้แค่ skin ตัวของทารอน skin เดียวนะแล้วก็มีท่า pose กับกรอบนะครับก็เดี๋ยวไปดูกับตัวของ skin ทารอนกันนะ ก็ ส่วนตัวผมเกลือนะเกลือมากเลยเฮ้ย นี่ครับผมแต่ว่าเป็น skin ระดับเม็ดส้มนะหรือก็เทียบเท่ากับ skin ระดับ ultimate นะ skin ระดับ ultimate เนี่ยราคามันก็จะอยู่ประมาณอ่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ไวคอครับผมก็จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะตอนจริงคือมันก็ไม่ได้เกลือหรอกครับผมมันก็เหมือนเราซื้อ skin ระดับเม็ดส้มเม็ดนึงอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่ามันจะมีพวกท่านู่นท่านี่มันพ่วงมาด้วยแล้วก็กิเลสตัวเองด้วยนะอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้ผมเสียเยอะนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูหน้า skin กันอีกรอบนึงนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ skin นะครับตัวของทารอนกันนะก็เราได้มาแล้วเราก็ต้องรีวิวให้เพื่อนดูนะสำหรับ skin นี้นะเป็น skin ที่สวยมากนะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มจากการใช้ skill หนึ่งก่อนนะเอ้ยเริ่มจากการเดินก่อนครับนี่ถ้าเดินก็จะประมาณนี้นะนี่ ก็ดูไม่ได้แตกต่างจากตัวของปกติเท่าไหร่จะมีการแบบว่าหยิบพัดขึ้นมาพัดด้วยนะเดี๋ยวท่าดูดูดูท่า warp นะครับ นี่ นี่ครับผมจะประมาณนี้นะสำหรับท่า warp ของตัวทารอนนะสวยอยู่นะครับ ทีนี้มาดู skill สามกัน ไหนๆก็ warp กลับบ้านมาแล้วใช้ skill สามแบบนี้กระโดดกระโดด ตอนวิ่งแบบวิ่งไปจะมีการถือร่มด้วยนะแบบนี้ อืม โอเค ดูครับดูท่ากระโดด นี่ เอฟเฟกต์สวยมากครับเหมือนตอนจังหวะตอนกระโดดเนี่ยตัวของเรามันจะมีแบบ มีออร่าฟ้าๆติดตัวด้วยนะนี่ นี่ สวยครับสวยสวยสวย ทีนี้มาดู skill ที่หนึ่งกันครับ skill ที่หนึ่งเอาแบบว่าจากระยะไกลก่อนนะกระโดดพุ่งเข้าไป ชึบนี่ประมาณนี้ครับจะมีแบบว่าออร่าติดที่ตัวนะ นี่ประมาณนี้เอฟเฟกต์ใต้เท้าก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราจิ้มแบบระยะประชิด จึ๊บ นี่เอฟเฟกต์เลือดไหลศัตรูก็มีความโดดเด่นยิ่งขึ้นนะ โอเค อืม ประมาณนี้เลยมาดู skill ที่สองนะครับ นี่ สวยนะครับผม โอเค ต่อมามาดูไฮไลท์ครับ skill ultimate นะ ฟึบ อือหือ ulti effect สวยมากครับผมทุกคน ดูดิ โคตรสวยแล้วทีนี้เราลองดูแบบ combo แบบครบชุดเลยฮะ โคตรเท่ครับตัวของทารอนเปลี่ยนสีด้วยนะ เฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่าตัวของทารอนเปลี่ยนสีด้วยเพื่อนดูดิ เอ้ยสวยจัดเลย skin นี้คุ้มค่าแต่การเติมอยู่นี่ครับผม นี่ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skin ของทารอนนะครับผมใครที่อยากจะตัดสินใจนะครับผมสุ่มนะครับผมกาชานี้ก็ลองไปสุ่มเล่นกันได้นะบางทีเพื่อนๆอาจจะดวงดีกว่าผมนะอันนี้ผมมาเป็นหนูทดลองยาให้กับเพื่อนๆนะเพราะว่าอีเวนต์เนี้ยมันไม่มีการันตีให้นะครับผมเท่าที่ผมโดนมาเนี่ยผมเสียไป สองพัน อ่ะจริงๆประมาณ พันสี่ พันห้าร้อย คือมันต้องการันตีให้หนึ่ง skin แล้วนะแต่นี่คือมันไม่การันตีให้นะครับผมก็ แอบเกลือนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้นะก็ใครอยากจะไปลองเป็นสุลต่านหรืออะไรก็ลองได้นะครับผมส่วนผมก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเงินทุนจะหมดแล้วนะครับผมต้องเก็บไว้เว้นหน้านะเผื่อมีโอกาสได้ทับนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยนะครับผมสนับสนุนผมให้มาทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ได้นะครับโอเคผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย